เฉลิมชน ฉลองชัย ไท้ราเมศ ปิ่นเทเวศ พิเศษศักดิ์ อัครสยาม พิสิทธิ์ศรีทวีวัฒน์ พิพัฒน์พระนาม ทั่วเขตคามแซ่ซ้อง ผ่องบุญญา อัญเชิญพรหมบรมศาสตร์ พิราชประสิทธิ์ เพิดบพิตรมหิทธิผล ดลวักษา สรรเสริญยศปรากฏยิ่ง มิ่งรามา ขวัญประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยอธิการบดี และบุคลากร มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง